พีิมคะพี่ฟิมรู้ไหมตั้งแต่ให้หนูรู้ว่าหนูสอบติคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่หนูรู้สึกเครียดและเป็นกังวลมากเลยค่ะกว,ว่าจะปรับตัวไม่ได้แต่พอวันแรกที่หนูมาถึงนะคะหนูได้การต้อนรับอย่างอบอุน่นจากพี่พพี่พี่ช่วยขนของขึ้นหอพักและอธิบายกฎระเบียบต่างๆหนูรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะในการเรียนชั้นปีที่หนึ่งหนูต้องปรับตัวเอามากเลยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นการเรียนภาค ทฤษฎีค่ะใช่ค่ะก็คือชั้นปีที่หนึ่งของเราเนาะก็ส่วนมากเนี่ยก็จะมีการปรับตัวเป็นส่วนมากเลยแล้วก็การเรียนของเรานะก็จะเป็นในเรื่องของภาคทฤษฎีเป็นส่วนใหญ่ซึ่งวิชาส่วนใหญ่ของเราแล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของวิชา พื้นฐานทั่วไปอย่างนี้แล้วก็จะมีวิชาหลากักๆก็คือมีวิชากายวิภาคศาสตร์แล้วก็พยาทีสภาพที่จะเกี่ยวกับการศึกษาทังด้านร่างกายของเราเนี่ยค่ะซึ่งสองวิชาเนี้ยจะเป็นวิชาที่เราเรียนหนักกันมาๆกๆเพราะว่ามันจะเป็นวิชาพื้นฐานที่เราจะนําไปต่อยอดในชั้นปีต่อๆไปได้แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้เรียนอย่างเดียวนาะชั้นปีที่1นึ่งแนละ้ว <c oughs> ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของอนักศึกษาที่เข้ามาเรียนในคณะของเราใหม่ ะะก็จะมีกิจกรรมต่างๆเลยเยอะแยะไปหมดนะคะแล้วก็หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่เราเรียกว่าครอบครัวเสมือนอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่จะมีทั้งอาจารย์รุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ตัวเราเองกับเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในครอบครัวหนึ่งครอบครัวที่เป็นครอบครัวเสมือนซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาหรือว่าเราอยากจะปรึกษาใครอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะปรึกษากับครอบครัวเสมือนของเราได้อื แล้ในปีหนึ่งของเราเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสําคัญมากๆสําหรับน้องปีหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการพิธีรับ ตะเกียงซึ่งพิธีรับตะเกียงเนี่ยก็จะเป็นพิธีที่สําคัญแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นพิธีที่แสดงให้เห็นว่าเราจะเป็นสัญ,ญลักษณ์แล้วก็คามั่นสัญญาในการเป็นพยาบาลที่ดีต่อไปในอนาคตด้วยใช่ค่ะพูดถึงพิธีนี้แล้วหนูขนลุกมากเลยค่ะ <c oughs> พิธีรับตะเกียงในเป็นเกียวิเป็นพิธี <c oughs> ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นพิธีที่สวยงามมากเลยค่ะใช่ใช่เออพี่จําได้ว่าน้อง หมู่หวานเรียนอยู่ชั้นปีที่2ใช่ไหมคะใช่ค่ะปี2ตอนนี้พวกหนูก็เรียนทางภาคปฏิบัติและก็ทฤษฎีค่ะแต่จะเป็นการพยาบาลเบื้องต้นทั้งหมดค่ะค่ะก็ในการเรียนชั้นปีที่2นะคะก็จะมีในเรื่องของภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติในควบคู่กันไปเนาะแต่ว่าจะเริ่มมีการเรียนภาคปฏิบัติมากขึ้นนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมีการฝึกการสอนหรือว่าการเรียนเนี่ยในห้องปฏิบัติการทางการพยาบาลเนาะอันนี้เนี่ยน้องหมหวนเคยเข้าไปดูหรือยัง หนยังไม่เคยเข้าไปแบบจริงๆจังๆเลยค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่างงั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าห้องปฏิบัติการทางการพยาบาลของเราเนี่ยเป็นยังไงเนาะ<ป>เดี๋ยวเราไปดูกันพี่พิมคะชุดฟ้าขาวที่พี่ใส่จะได้ใส่ในชั้นปีไหนคะชุดนี้หรอคะก็จะได้ใส่ตั้งแต่ชั้นปีที่สองเลยเพราะว่าจะได้รับพร้อมกับพี่พีรับบวก แดบร์ดแล้วก็เข็มชันปีในพิธีไหว้ครูซึ่งจะมีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะแล้วก็เป็นสิ่งเตือนใจให้นักศึกษาเนี่ยมีความพร้อมที่จะขึ้นฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วยจริงค่ะ mm hmm. ค่ะ,คะ,คะแล้วก็นี่ก็คือห้องปฏิบัติการทางการพยาบาลของเราที่นักศึกษาของเราเนี่ยจะใช้ฝึกทักษะทางการพยาบาลน,นั่นเองค่ะ ซึ่งห้องปฏิบัติการทางการพยาบาลของเราเนาะก็ในแต่ละวิทยาลัยเนี่ยสังกัดสถาบันพระบรม,มาราชชนกข,ของของเรานะคะก็จะมีความแตกต่างในแต่ละพื้นที่แล้วก็ในแต่ละสถาบันเนาะซึ่งส่วนมากแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการฝึกทักษะในการฆาตก,การทั่วไปเนี่ยคะ่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของหุ่นจำลองที่เสมือนจริงให้นักศึกษาได้ฝึกทักษะกันอีกด้วยะคะ่ะ นอกจากห้องปฏิบัติการทางการพยาบาลของเราเนี่ยจะมีห้องที่ไว้ฝึกหาตการพื้นฐาน garden, ไม่ว่าจะเป็นฉีดยา aru, หรือว่าทําแผลแล้วเรายังจะมีห้องที่มีหุ่นจําลองเสมือนจริงแล้วก็สถานการณ์จําลองที่ไว้ใช้ให้นักศึกษาได้ฝึกกันอีกด้วยนะคะแล้วก็ห้องนี้นะคะก็จะมีทั้งหุ่นจำลองนะคะที่จะเป็นหุ่นจำลองเสมือนจริง เหมือนผู้ป่วยจริงๆที่มีชีวิตเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในการเข้ามาฝึกปฏิบัติในห้องนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของสถานการณ์จำลองที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้มีการแก้ไขปัญหาให้การพยาบาลผู้ป่วยเพื่อฝึกทักษะให้ชำนาญก่อนที่จะขึ้นฝึกปฏิบัติจริงบนหอผู้ป่วยจริงนั่นเองค่ะ,ะ,ะอ,อยากจะลองไหมอยากจะลองไหม ันนี้เราก็จะฟังท้องแม่นะก็คือเราจะฟังเสียงใจน้องที่อยู่ในท้องแม่<น>ได้ยินไหมได้ยินค่ะะ <laughs> พี่ฟิล์มคาแล้วชั้นปีที่3าปีที่4ี่เคะต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมไหมคะอ๋อในชั้นปีที่3กับปีที่4ใช่ไหมเราก็จะมีในเรื่องของการเรียนทฤษฎีเนี่ยจะน้อยลงแต่ว่าเราจะมีการฝึกปฏิบัติที่เพิ่มมากขึ้นเนาะเ <laughs> พราะว่าแน่นอนการเตรียมตัวก็ต้องมีทางเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจเนาะเพราะว่า ชั้นปีที่สามกับสี่เนี่ยเราจะมีการฝึกปฏิบัติที่หนักแล้วมีความยากแล้วก็ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็การพยาบาลเนี่ยเราก็จะมีการพยาบาลเช่นการพยาบาลการปฏิบัติการพยาบาลเด็กแล้วก็วัยรุ่นนะคะการปฏิบัติการพยาบาลการผู้ใหญ่เนาะผู้สูงอายุเนี่ยค่ะมันดาทารกแล้วก็การพดุงคันเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็น การปฏิบัตินอกขึ้นวอร์ดไปฝึกกับผู้ป่วยจริงๆเลยนะคะค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังจะมีวิชาการปฏิบัติทางการพยาบาลอีกหนึ่งอันที่จะสําคัญและก็ได้ลงพื้นที่จริงๆก็คือการปฏิบัติทางการพยาบาลวิชาชุมชนเนาะหรือเรียกว่าการปฏิบัติ การพยาบาลชุมชนนั่นเองนะคะซึ่งในการปฏิบัติในวิชานี้นะเราจะได้ลงพื้นที่ในพื้นที่ชุมชน,นจริงๆนะักศึกษาจะได้ไปสัมผัสนะคะได้เรียนรู้วิถีชีวิตหรือว่าการพยาบาลในชุมชนจริงๆซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน,กนว่าวิชานี้จะมีการการเรียนการสอนอยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะวิชาการพยาบาลชุมชน จะเป็นวิชาที่เน้นในเรื่องของการป้องก,กันโรคการเสริมสร้างและการฟื้นฟูสุขภาพของประชาชนคนในชุมชนนั้นๆเพื่อให้เกิดความตระหนักและมีพฤติกรรมที่เหมาะสมป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นจากโรคนั้นๆครับจุดเด่นของวิชานี้คงจะเป็นในเรื่องของนักศึกษาได้พักค้างภายในชุมชนนั้นๆเพื่อเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ดังนั้นชุมชนจึงเปรียบเสม,มือนห้องเรียนมีชีวิตเป็นห้องเรียนที่กว้างใหญ่และเป็นห้องเรียนที่มีเรื่องราวงมากมายให้ในักศึกษาได้เรียนรู้ครับนอกจากนี้ที่สําคัญเลยนักศึกษาจะได้ฝึกในเรื่องของพยาบาลการพยาบาลอนามัยโรงเรียนอาชีวอนามัยและการออกเยี่ยมบ้านของผู้ป่วยเพื่อให้การพยาบาลน,นั้นเหมาะสมถูกต้องตามบริบทของชุมชนนั้นๆครับหัวใจสําคัญของการพยาบาลชุมชนก็คือการเข้าถึงผู้รับบริการ จะเข้าถึงได้อย่งางไรก็คือเราต้องทราบถึงบริบทของผู้รับบริการ,รและครอบครัวและชุมชนเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าถึงบริรบทปุ๊บจะทําให้เราให้การพยาบาลได้ตรงตามความต้องการของเคสและก็ครอบครวัวใช่ไหมครับถ้าเราให้การพยาบาลตรงตามบริรบทปุ๊บเขาก็ใช้ความร่วมมือและกิจกรรมการพยาบาลนะครับก็จะส่งผลในระยะยาวแล้วก็อย่างยั่งยืน ออ๋แล้วนอกจากนี้นะในชั้นปีที่4ของเราเนาะนอกจากเราจะสอบใน ภาคทฤษฎี icity, และก็ปฏิบัติแล้วเรายังจะมีสอบอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นการสอบนะคะวัดความรู้ของสภาการพยาบาลของเราซึ่งนักศึกษา,าพยาบาลเนี่ยจากสถาบันทั่วประเทศจะได้สอบในข้อสอบชุดเดียวกันเพื่อที่จะขอขึ้นทะเบียนในการรับใบป,ประกอบวิชาชีพในการพยาบาลและการผดุงครรภ์ของเราอีกด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถดูแลหรือว่าให้ให้บริการกับผู้รับบริการ ของเราได้อย่างปลอดภัยและก็ถูกต้องตามกฎหมายและเท่ากับว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในการช่วยพัฒนาระบบสุขภาพของไทยอีกด้วยค่ะอืมค่ะ พี่ขอถามหมู่หวานได้ไหมว่าทำไมหมู่หวานถึงสนใจอยากจะเรียนในสาขาคณะพยาบาลน,นะคะ อ๋อแรกๆหนูก็ต้องขอแนะนําก่อนนะคะว่าหนูเป็นคนชาติพันธุ์ค่ะพื้นที่ที่หนูอาศัยอยู่ห่อนข้างขาดแคลนหนูครากรทางการแพทย์ค่ะยาอมคนในครอบครัวหรือคนในชุมชนเจ็บป่วยก็ไม่สามารถเข้าถึงระบบสุขภาพได้ะค่ะหนูจึงมีแรงบันดาลใจที่อยากจะเรียนแพยาบรรจารเพื่อจะกลับไปพัฒนานระบบสุขภาพที่ชุมชนค่ะและอย่างหนึ่งหนูโชคดีมากเลยนะคะที่หนูได้ทุนจากโครงการพระเมตตาสมเด็จ่าได้มีโอกาสมาศึกษาที่สถาบันพระบรมราชชนก ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ซึ่งตรงกับความตั้งใจของหนูที่ว่าสร้างคนจากชุมชนเพื่อพัฒนานระบบสุขภาพชุมชนค่ะแล้วพี่ฟิล์ะะามาคะทำไมถึงอยากเรียนพยาบาละคะอ๋อสำหรับพี่ล่ะคะก็จริงๆเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่เนี่ยมีความสนใจตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยสนใจในเรื่องของการบริการทางด้านสุขภาพอยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าเราจะสามารถนำความรู้มา ดูแลคนในครอบครัวของเราได้และก็ช่วยเหลือคนอื่นได้จึงทําให้เรามีแรงบันดาลใจที่อยากจะเข้ามาเรียนหรือว่าศึกษาในคณะพยาบาลค่ะก็เลยเลือกเรียนี่อยากเรียนพยาบาลคณะพยาบาลศาสตร์สถาบานันพระอรมราชชนกต้องท,ทำยังไงบ้างคะค่ะถ้าเกิดว่าลุงน้องคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ สังกัดสถาบันพระบรม,มาราชชนกของเรานะคะก็สามารถรับสมัครได้หลายช่องทางค่ะ,ะช่องทางแรกของเรานะคะก็คือได้มาจากการทุนการศึกษาหรือว่าทุนนี้ก็จะเป็นทุนสนับสนุนให้เปล่าอย่างเช่นทุนหนึ่งก็จะเป็นทุนโครงการบุรินิธิสมเด็จย่านะคะแล้วก็ทุนที่2ก็คือทุนโครงการพระเมตตาสมเด็จย่า ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของทุนเสมาพัฒนาชีวิตค่ะและก็จะเป็นทุนโครงการผลิตพยาบาลเพื่อพัฒนาประชาชนในจังหวัดชายแดนเนาะอ่าขอตามรอยสมเด็จย่าค่ะอันนี้ก็จะเป็นทุนเข้าๆหลักๆซึ่งทุนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงเลยนะคะที่อ่าเปิดโอกาสให้น้องๆนักศึกษาพยาบาลเนี่ยได้เข้ามาเรียนพยาบาลและ ถ้าจบไปแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นพยาบาลที่ดีในอนาคตด้วยค่ะและนอกจากนี้เนี่ยเรายังจะสามารถนะคะรับสมัครได้ทั้งทางรับตรงอิสระแล้วก็แอดมิชชั่นซึ่งอันนี้จะต้องติดตามความเคลื่อนไหวได้ในช่องทางการติดต่อของอเว็บไซต์นะคะของสถาบันพระบร,ะรม,มราชชนกข,ของเรานั่นเองค่ะก็อาจจะเป็นทาง Facebook หรือว่าในาเว็บไซต์ในออนไลน์นย่เีค่ะ สุดท้ายนี้พี่มีอะไรอยากฝากถึงน้องๆที่อยากมาเรียนพยาบาลกับเราบ้างคะก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากน้องๆที่จะเข้ามาเรียนคณะพยาบาลของเรานะคะก็คืออยากจะบอกว่าถ้าน้องๆเนี่ยมีความฝันก็อยากจะให้ฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรนะคะแล้วก็อย่าท้อนะคะจงทำฝันนั้นให้เป็นจริงะคะ่ะ okay mm -hmm. mm -hmm.